สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเมื่อวานแพ็คใครได้ดูคลิปหรือยังครับผมโอ้โหไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดจริงๆฮะไอ้แพ็คเก้าเหลี่ยมของพวกสัตว์น้ำคือแบบมันโอ้มันเหลี่ยมแบบมาลมมาเหลี่ยมบารมมาเหลี่ยม <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับผมเราสามนะเราสาม วี เอส กับ เอ ไอ เก้าตัวแถมมันยังเหลี่ยมขนาดนั้นอีกครับผมจริงๆถ้าเกิดไม่ตีเพื่อให้ทุกคนดูพี่ไม่ตีนะแพ็คแนวนั้นอ่ะคือมันไปลุ้น regen แค่ตัวเดียวตัวเดียวแล้วก็ยังแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ อีกครับผมทุกคนมาบ่นแต่เริ่มเลยตัวแล้ววันนี้ครับผมพี่เห็นลางๆมาแล้วนี่ไงแพ็ครูปแบบเดียวกันเลยไอ้แพ็คเก้าเหลี่ยมแต่วันนี้เป็นของสัตว์โลกล้านปีครับผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม มีสิทธิ์รุ้นเมกาทีเลียมฮะตัวเดียวเป็น regen ระดับสองนอกนั้นก็ regen หนึ่งกับ super rare เนาะซึ่งนั่นแหละถ้าไม่ตีให้ทุกคนดูพี่ก็ไม่ตีหรอกถ้าพูดจริงๆอะนะพูดจริงๆไม่ตีหรอกครับผม <laughs> โอเคครับผมทุกคนสามแมตช์ด้วยกันสาม วี เอส เก้าถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม นี่พี่ต้องจัดให้ทุกคนดูโอ้โหแล้วคือแบบต้องบอกว่าตัวมันโหดมากนะเว้ยตัวของไอ้แพ็คเนี่ยคือมันโหดแบบไม่รู้จะพูดยังไงมันโหดไปเลยอ่ะมันไม่ได้โหดธรรมดาแต่มันโหดไปเลยครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมตัวว่าและทุกคนเห็นไหมเห็นไหมครับผมถ้าพี่ไม่ตบอ่ะถึงพี่ไม่ตบเลยเนี่ย มันชาร์จมันชาร์จสอง พี่ก็แพ้อยู่ดีถูกไหมคืออะไรของ เอ ไอ วะไอ้แพ็คนี่มันโคตรน่าเกลียดเลยมันไม่ใช่ว่าพี่ตีไม่ชนะแต่มันน่าเกลียดเกิน มันน่าเกลียดเกิน ไม่แนะนำให้ทุกคนตีและสามตัวที่พี่เลือกมาเนี่ยเกือบโหดที่สุดเกือบโหดที่สุดในบ้านแล้วนะครับผมยังเอามันไม่ลงอ่ะทุกคนก็คิดดูดิ รอบนี้เป็นตัวที่โหดที่สุดในบ้านครับผม วันพันไป ขอไม่พูดแล้วนะพี่จะแบบจริงๆเอาจริงๆจังๆแล้วกับ เอ ไอ คือมันไม่ได้แล้วความน่าเกลียดมันสุดโต่งจริงๆอ่ะคือมันมันน่าเกลียดแบบไม่มีอะไรมาผสมเลยอ่ะน่าเกลียดแบบโคตรของโคตรของโคตรแห่งความน่าเกลียดอ่ะเอาจริงๆ มันได้เหรอวะแบบเนี้ยอาการแบบนี้มันได้เหรอวะ พี่ต้องบอกว่าพี่อ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่นะครับผมเดี๋ยวพี่พูดถึงเรื่องคอมเมนต์ก่อนอ่านอยู่นะครับผมเพื่อนบอกว่าตัวไม่เหมือนกันด้วยแต่พี่ยังไม่มีเวลาตอบนะขออภัยที่ทิ้งแบบหลายคอมเมนต์ไว้ตอบนะผมหลายคลิปเนาะประมาณสองคลิปสองคลิปหรือสามคลิปแล้วแหละที่ยังไม่ได้ตอบ เพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยก็คอมเมนต์นี่ทีห้าสิบหรือเกือบร้อยนะครับผมบางคอมเมนต์บางคลิปก็ร้อยนะมันก็อาจจะตอบช้าหน่อยขออภัยด้วยจริงๆครับผมคือพี่แทบไม่มีเวลาแล้วทำคลิปเนี่ยแล้วดูยังมาเจอ เอ ไอ เหลี่ยมแบบนี้อีกตูก็ไม่รู้จะพูดไงละ พี่จะพยายามกลับไปตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์แล้วกันนะผมถ้าคอมเมนต์ไหนไม่บั๊กหรือว่าไปติดแบบบล็อกของ เอ ไอ มันมีนะมันติดบล็อกครับผมถ้าไปพิมพ์คำต้องห้ามแบบไอ้ที่มันเขาเรียกอะไรพวกบอทอะพวกบอทคล้ายๆบอทอะไรสักหน่อยครับผมมีติดแค่คำหนึ่งมันก็บล็อกละพี่ก็เลยไม่ค่อยเห็นข้อความเนาะบางทีนะโอเคทุกคนได้แต่บนก่อนพี่ก็อยากบนให้ฟังและนี่คือสามสามตัวที่โหดที่สุดในบ้านพี่นะครับผมขอย้ำนี่คือสามตัวที่โหดที่สุดในบ้านพี่นะครับผมแล้ว แล้วคือยังไงตัวต้องชุบโอ้โหตัวต้องชุบไอ้สามตัวนี้ขึ้นมาอีกเหรอหรือยังไง อาการมันเป็นยังไงไหนบอกพี่สิ คือรอบสองตัวต้องชุบไอ้สามตัวนี้ขึ้นมาเหรอ ถึงจะพอสู้ได้เหรอหรือยังไง โอ้โหสุดจริงๆครับผม โอ้โห รอบแรกต้องใช้สามตัวที่โหดที่สุดในบ้านรอบสองล่ะรอบสามล่ะจะเอาตัวไหนมาสู้ อืม ขูดแล้ว เอ ไอ มันก็เหลี่ยมด้วยนะประเด็นคือมันเหลี่ยมด้วยครับผมเล่นยากด้วยอ่ะถ้ามันถ้ามันไม่ใช่เพราะว่าตีเพื่อให้ทุกคนดูพี่ไม่เล่นไม่เล่นแน่นอนครับผมแพ็คน่าเกลียดน่ากลัวแบบเนี้ย แพ็คแบบเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวมันตบมาแล้วมันตบมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวันพันใส่หน้ามันก่อนวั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 นไปเลยวันพัน บับเรียบร้อยไปดิ คือจริงๆมันควรจะมีลุ้น regen แบบหลายๆตัวถูกไหมถ้าแพ็คแบบโหดขนาดเนี้ยมันควรจะ ให้มันสมน้ำสมเนื้อให้มันสมกับความยากที่เราไปตีมันมา ไม่ใช่แบบอะไรวะแพ็คอะไรวะได้ตัวเมกาดีเลียมตัวเดียวเนี่ยไอตัวอ้วนๆที่มันยืนอยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย <laughs> ได้มาตัวเดียวได้มันใบเดียวแล้วลุ้นแค่สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ โอ้โหเมื่อวานเหมือนกันก็ลุ้นโมซาตอโมซาตอสี่เปอร์เซ็นต์นะมันสมควรไหมตีแพ็คอะพี่ถามดิมันสมควรไหมล่ะครับผมไป นอนบับเรียบร้อยไปดิและมาตัวต่อไปแมมมอสทีเรียมมาแล้วเอาแมมมอสวูลี่โอเคสี่มาจังหวะนี้มีสี่ตบสี่ เนี่ยอย่างเงี้ยชนะแล้ว แล้วเป็นอะไรแล้วเป็นอะไรไม่ตบมันเป็นยังไงมันมันเป็นยังไงอาการอาการมันเป็นยังไงเพื่อนบับปั๊บปั๊บเรียบร้อย โอ้โหสุดจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงและจิงโจ้ ทำไมจะตบตัวหกเลยไหม เออนั่นแหละมันต้องตบตัวหกอย่างนั้นโอ้โหเรียบร้อยมาเสือเขี้ยวดาบมาแล้วเหลืออีกสามตัวเท่านั้นชนะอยู่แล้วชนะชัวร์ๆอยู่แล้วแต่นี่คือตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในบ้านพี่พวกสัตว์โลกล้านปีบับเรียบร้อย แล้วคิดยังไงอ่ะคือรอบสองรอบสามพี่จะเล่นด้วยอะไรถูกไหมพี่จะใช้อะไรเล่น โอ้โหเรียบร้อยเรียงคิวกันเลยตูมาราครับผมงูยักษ์โบอามาแล้ว ดินโรโฟโบอาเก็บหมดครับผมไป นอนฟึบบับเรียบร้อยและมากวางน้อยตัวสุดท้ายกวางน้อยตัวสุดท้ายสี่บ้าจางวันนี้มีสี่มีสี่เอาอีกแล้วสเต็ปมาอีกแล้วเก็บไว้เพื่ออะไรวะไป นอน ฟึบมาเลื้อยสยองโลกมาแล้วฮาร์ดมาฟึบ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 วนวนวนแล้วก็ง่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ไม่สวยเลย ตัวหมดเลยเนี่ยจะให้พี่เล่นยังไงเนี่ย ขอไม่เล่นเลยได้ไหมทุกคน พอก่อนได้ไหม <laughs> ตอนเดียวตัวหมดแล้วอะแล้วคือตัวพี่หมดแล้วอะ มันต้องเล่นยังไงอะคือพี่ต้องรีตัวมาเนี่ยเหรอ โอ้โห โคตรเสียตังค์เลยว่ะเสียเงินเขียวว่ะถ้าใครอยากรู้ว่าพี่ได้เงินเขียวมายังไงครับผมพี่ก็บอกไปแล้วเนาะว่าพี่ได้มาจากเรือนะผมการแลกในเรือแล้วก็เปิดแพ็คซอง เจ ดับเบิลยู สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหมเออที่พี่เปิดได้ สองพัน อ่ะครั้งละ สองพัน เลยนะผมแพ็คนั้นเนาะไปจัดครับผม เนี่ยเหรอ คือพี่ต้องไปลุ้นเอารีเจน กระป๋องกระแป๋ง <laughs> เอาจริงๆเมกาดิเลียมพี่ก็ level max แล้วปะวะแล้วมันแค่สี่เปอร์เซ็นต์พี่ต้องไปลุ้นเอาเหรอพี่ต้องไปลุ้นมันเนี่ยนะ ใช้ตัวขนาดนี้เอาเงินเขียวไปแลกเนี่ยนะโอ้โหมันไม่คุ้มทุกคนมันไม่คุ้มเลยเอาจริงๆ กวางน้อย กวางน้อยได้เวลาไปนอน ได้เวลาเคียงคู่ไปนอนไม่นอน มีสองไม่ตบเนี่ยอะไรครับผมเวลามันมีมันไม่ตบไอ้แพ็คเนี่ยมันเหลี่ยมจริงๆเนี่ยเหลี่ยมไม่พอตัวยังมาโหดอีก โอ้โหเก้าชีวิต ตัวเองก็มีเก้าชีวิตตั้งเยอะตั้งแยะ แต่คือยังทำตัวเหลี่ยมไม่เข้าใจจริงๆว่ะเก้าต่อสามนี่มันยังไม่พอใช่ไหม เอ ไอ มันยังไม่พอเหรอเก้าต่อสามเนี่ยโอ้ โอ้โหวันนี้วันนี้กับเมื่อวานพี่บ่นแบบนี้เลยบ่นทั้งคลิป มันสุดจริงๆเนี่ย ห้ามาจังหวะนี้มีห้าตบห้ามีห้าตบสี่ไปเลยครับผมกวางน้อยโอโอเค อย่างน้อยตบสี่ก็ยังดีครับผมตัวต่อไปเป็นจิงโจ้เราแพ้ธาตุเราแพ้ธาตุก็บล็อกไว้ก่อนไป นอนบับเรียบร้อยไปดิจิงโจ้ลงสนามมาเอาราจิงโจ้ต่อด้วยกวางครับผมกวางเราชนะธาตุ เพราะฉะนั้นต้องรีบเก็บ โหพี่ก็ว่าจะรีบเก็บนะแต่มันมันอะไรของมันวะ เอ ไอ มันทำอะไรของมันวะเมื่อกี้ฮะมันทำอะไรของมันบับเรียบร้อยคือมันตีแค่หนึ่งตี กระต๊อกกระแตกงะงอกงะแงก โอ้โหคำศัพท์ตูมาเป็นพวงแล้วตอนนี้ เอ ไอ โอ้โหโอเคครับผม ชาร์จก่อนชาร์จก่อนก่อนจะไปเจอกับเมกาทีเรียม โอ้โหตูต้องใช้ตัวที่โหดที่สุดแล้วเอาจริงๆนะพี่จะบอกทุกคนเลยนะผมผู้เล่นใหม่โอ้โหสามตัวแรกนะผมเอาประมาณเก้าตัวแล้วกันเนาะแพ็คหนึ่งมันจะมีอยู่สามแมตช์ใช่ไหมเราต้องใช้ประมาณเก้าตัวครับผมไอ้เก้าตัวเนี่ยผู้เล่นใหม่ควรจะอัพมาให้มันพอๆกันนะฮะผม โอ้โหกันสาม พอตูตบกันสามอะไรของมันวะ ตูพูดถึงไหนแล้วเนี่ย คือเก้าตัวเนี่ยเราต้องใช้เป็นตัวหลักเราต้องอัพมันให้พลังพอๆกันครับผมแต่ว่าปกติพี่จะบอกทุกคนอย่างนี้หรือพี่จะทำอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่อันเนี้ยพวกสัตว์โลกล้านปีอ่ะพี่ได้มาจากซอง เจ ดับเบิลยู ครับผมและพลังมันล้ำพลังมันล้ำไงไอ้หกตัวหลังเนี่ยสามตัวแรกมันโหดมากครับผมมันก็เลยเจอตัวโหดแบบนี้แล้วเวลาเจอตัวมันก็ไม่พอถูกไหมแต่ว่าจริงๆพี่อยากจะอัพให้มันเท่าๆกันเลยเก้าตัวแต่ไอ้พวกนี้มันเป็นมาจากซอง เจ ดับเบิลยู ทั้งนั้นเลยนะครับผม ซึ่งพี่ก็ไม่รู้จะอัพยังไงอ่ะเออ <laughs> นั่นแหละ เอ ไอ เองไม่เก็บชาร์จเหรอเองไม่เก็บชาร์จเหรอปกติเองก็ต้องเก็บชาร์จบ้างสิใช่ไหมมันต้องเก็บชาร์จสักหนึ่งแต้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหเองจะชาร์จหกแล้วมันอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันไม่ได้เพื่อน โอ้ชีวิตตูอือหือโอเคอย่างน้อยมันก็ทนตีมันแล้ววะเสียดายที่ damage เราต้องเบิ้ลต้องเบิ้ลไปหน่อยหนึ่งแต้ม ปึ๊บโอเค ตัวต่อไปเป็นเมกาทีเลียมหวังว่าจะไม่ตบเราตายไป หนอนบับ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 เรียบร้อย โอ้โหสองคลิปนี้ยาวจริงๆแล้วผู้พัฒนาเลิกเลยนะเลิกเอาไอ้แพ็คแบบนี้มาให้ตูตีนะ ไม่ต้องทำมาแล้วจริงๆไม่ต้องอัปเดตแบบเนี้ย <laughs> แล้วตูมาตีให้เพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยหนีความเหลี่ยมไปมาดูคลิปพี่แล้วก็หนีไม่ต้องตีแพ็คแบบเนี้ยไปหนอนบับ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 เรียบร้อย เพราะว่าสิทธิ์ที่เราจะได้ regen สองมันแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณตีด้วยความลำบากแบบเนี้ยแล้วคุณไปได้ super rare คุณจะคิดว่าใจคุณจะรู้สึกยังไงถูกไหม คุณจะรู้สึกยังไงกับการได้ super rare ในการที่เรานั้นต้องมาตีตัวเหลี่ยมตัวโหดขนาดนี้ถูกต้องไหมครับผมใช่ผมพูดถูก <laughs> ผมผมก็คิดกับผมกำลังคิดอย่างนี้แหละผมถึงพูดมันออกมาเนี่ยแล้วมาตีโอ้โห มาเปิดท่าไม่ตายด้วยให้เลือดตัวลดโอ้โหให้เลือดตัวลดเห็นไหมทุกคนพอมันคิดว่ามันจะตีเราได้ตีเราตายคิดว่าเรากันแค่ประมาณเนี้ยมันจะตบหมดเลยเว้ยคือมันจะตบหมดเลย ให้เลือดเราลดอย่างน้อยมันกะให้เลือดเราลดให้เยอะที่สุดเท่าที่มันจะทำได้อะเพราะมันมีเก้าตัวไงบับเรียบร้อยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนบางตัวมาเก็บเราเรื่อยๆนี่แหละครับผมความเหลี่ยมของ เอ ไอ แต่ปกติอ่ะมันไม่ตีหรอก โดยปกติอ่ะ อันนี้จะตายแล้วไม่เป็นไรนะขอพี่ขอตบสี่เลยแล้วกันไป นอนเอ้ยเข้าเข้าบอกว่าโอ้ ไม่เป็นไรสองตัวก็ไหว บอกเลยสองตัวก็ไหว โอเคเรียบร้อยทำดีแล้วให้ยาโดดอนลูกพ่อหมาราเสือเขี้ยวดาบมาแล้ว มันเหลือหนึ่งอ่ะมันเหลือหนึ่งอย่าไว้ใจนะผม มันเหลือหนึ่งต้องอย่าไว้ใจบับเรียบร้อยไปดีและมาเจ้าไรออนมาแล้วสไลเดอร์มาแต่ไกลเลย ไม่มีปัญหาแล้วครับผมชนะแล้ว เฮ้ยหรือว่าตัวสามตัวแรกที่มันโหดเกินไปมันเลยเจอตัวโหดทีนี้พอเลือกตัวที่ไม่ใช่สามตัวแรกมันก็เลยแบบดูตึงๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับผมแต่ได้เวลาไปนอนไปนอน เอาละตัวสุดท้ายเออไอยีราฟคอยาวยังแก้ได้จะ มันมีเจ็ดนะปามี่มันมีเจ็ดนะมันมีเจ็ดแต่มันตบหก โอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อมาแล้วครับผมดินโลโฟโวอามาอีกแล้วไป นอนฟืบมาเลื้อยสยองโลกมาอีกแล้วครับผมวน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 แล้วก็เงี่ยมเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม รอบนี้จะดูง่ายๆหรือพี่รีบเก็บมันวะรอบท้ายจัดมา นี่ตูต้องรีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โคตรเสียดายเลยเอาจริงๆเฮ้ยเอาไก่โต้งเอาไก่โต้งมาเล่นด้วยไหมสามธาตุเลยครับผมทุกคนปาจัดครับผม มันจะดีเหรอปามี่ <laughs> มันจะไม่พลาดใช่ไหมปามี่มันจะไม่พลาดใช่ไหมโอ้โหแล้วตัวเต่าขนอง ใครชนะธาตุโอ้ยไก่โต้งชนะธาตุด้วยทุกคน โอเคตบก่อนตบก่อนได้เปรียบครับผมไปนอนบับเรียบร้อย เหมือนกับเราต้องรีบตบตบมันไปเลยอ่ะ คือถ้ารีบตบตบมันมันก็โอเคอยู่นะผมทุกคน โอ้โหแล้วตบสอง เดี๋ยวให้ไก่โต้งเก็บแต้มก่อนปึ๊บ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  จากที่คำนวณปึ๊บถ้าพี่ตบเลยถ้าพี่ตบเลยพี่จะโดนในนั้นสวนตายเลยนะจะโดนไก่ของ เอ ไอ สวนตายเลยครับผมเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อน เนี่ยพอเก็บไว้อะทุกคนพอเก็บไว้แล้ว เอ ไอ มันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มเอาจริงเอาจังแล้วมันจะเริ่มความเหลี่ยมของมันแล้วนี่แหละครับผมถ้าเกิดเก็บไว้นาน <laughs> ถ้าเกิดเก็บไว้นาน เอ ไอ มันจะเริ่มความเหลี่ยมแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมีสี่ตีหนึ่งมีสี่ตีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปเก็บเจ็ดเก็บเจ็ดแล้วก็มาตบตุ้มกลายเป็นโกโก้คันโอ้โหกันสามเห็นปะแล้วได้อารมณ์ครับผมเนี่ยตอนนี้มันคิดว่ามันตีไม่ตายมันก็เลยกันสามใส่ไง เพราะถูกกันสี่ไงโอ้โหแล้วเอาอีกแล้วครับผม มันเป็นอะไรวะมันตบหนึ่งตบหนึ่งมันเป็นอะไรของมันวะ โอ้ไม่รู้ใจมันเลยจริงๆอะ คือแพ็คเนี้ยมันเป็นดูดิแพ็คเนี้ยมันทำให้ เอ ไอ แบบดูฉลาดขึ้นมากเลยนะผมเพราะอะไรปกติอะ เอ ไอ มันจะเดินเป็นเส้นแบบตรงมันจะสลับ step หนึ่ง สอง สามมันอาจจะสลับอยู่ประมาณ สองสาม step แต่ เอ ไอ แพ็คเนี้ยทุกคนดูนะมันเริ่มแล้วมันเริ่มสลับแบบเห็นไหมมันอยากตีสามก็ตีมันอยากตีหนึ่งก็ตีมันอยากเก็บเจ็ดแล้วตบเจ็ดก็ตีหรือมันอยากกันสี่มันก็ทำ มันแล้วแต่อารมณ์มันจริงๆนะพี่เลยบอกว่าเฮ้ย เอ ไอ มันเริ่มฉลาดขึ้นมาทุกคนถ้ามันทำอย่างนี้นะถ้ามันทำอย่างนี้แล้วมันไปทำในแพ็คอื่นๆนะชิปพี่บอกแค่นี้เอ้า <laughs> กันสาม ใช่ ถ้าเกิด เอ ไอ มันไปทำแบบนี้กับแพ็คอื่นๆนะ ชิปเลยพี่บอกแค่นี้แหละ คำว่าชิปเนี่ยมาเลยหรือว่าเขาอัปเดตรอบนี้อัปเดต ดาร์กไออะไรนะไอตัวไฮบริดแดงใหม่จำชื่อไม่ได้ <laughs> หรือเขาอัปเดตมาแล้วเขาก็เลยแอบปรับ เอ ไอ ให้มันดูเหลี่ยมขึ้น เดี๋ยวพี่ลองลองไปตบแพ็คอื่นดูนะมันอาจจะแพ็คอื่นมันอาจจะไม่ได้เหลี่ยมตามแต่ถ้ามันเหลี่ยมตามแบบนี้ทุกแพ็คนี่ชิป อะไรมันอะไรวะ บี ห้า ดี สองมันคืออะไรวะ โอ้โหนี่ก็บ้าไปแล้วฮะ เอ ไอ อะไรของมันนะ เฮ้ยมันตั้งนานแล้วนะพี่ตีเต่าตัวนี้ <laughs> มันนานมากแล้วพี่ยังตีเต่าตัวนี้ไม่ตายเลยดูทุกคนดูมันกันสามกันสามแบบนี้ใครจะไปกล้าตีมันถ้าพี่ตีสี่ไปไอ้ไก่โต้งนั่นก็ตบพี่ตายเลยโอ้โห ทุกคนก็ดูดิครับ ทุกคนก็ดูมันทำดิครับ โอ้มันเปลี่ยนเป็นสิบ step แล้วมั้งตั้งแต่เล่นไอ้ไอ้เต่าตัวนี้มาเนี่ยมันมันเปลี่ยนเป็นสิบ step แล้วมั้ง โอ้โหมีนี่แหละตีสี่เหลือสองโอเคเดี๋ยวนะ ขอคำนวณแป๊บหนึ่งเต่าปุ๊บเราลงไปตัวที่ชนะธาตุไอ้เจ้าไก่นั่นก็คือเสือเกี้ยวดาบมาโอเค ต้องอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยเต่าน้อย ตูต้องตีเผื่อใช่ไหมแล้วก็ไปกัน ไก่โต้งปึ๊บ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  มันจะไหวปะวะไป นอนโอเคมันกันบับเรียบร้อยและไก่โต้งมาแพ้ธาตุเราครับผมโอเค มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมมันต้องเล่นสูตรอย่างนี้ใช่ไหม คือตัวต่อไปเป็นตัวอะไรเราต้องเอาตัวนี้ลงเลยครับผมคือเราต้องเอาตัวแพ้ธาตุไปตบไอ้เต่าก่อนเพื่อ <laughs> แล้วถ้าตัวแพ้ธาตุมันไม่ได้ damage เท่าไอ้เสือเขี้ยวดาบพี่ล่ะถูกไหมมันจะไปตีเต่าเข้าได้ยังไงล่ะเพื่อน โอเคมันเหลือสามอะมันอาจจะกันสามก็ได้มันเป็นมิติใหม่แห่งการรันวงการของ เอ ไอ เลยครับผมยุคนี้ช่วงนี้ เอ ไอ เขาดุเดือดนิดหน่อยนะครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับผมโอเคตัวต่อไปก็เป็นไก่โต้งฮะ งั้นเราเสนอแต้มไปก่อนเลยสามแต้มครับผมจัดแต้มไปให้น้องนางนวลไก่โต้งไปเลยไป นอนบับเรียบร้อยไปดีและมาไก่โต้งตัวที่สองมาแล้วครับผมโอเคจังหวะนี้เหลือหกตัว เอ ไอ เหลือหกครับผมเราเหลือสาม พี่ก็จะเริ่มภาคแล้วตอนนี้พี่เริ่ม คิดว่ามันอึมครึมเกินไปแล้วมันอึมครึมเกินไปเพราะว่าพี่คิดเยอะเกิน มันได้เหรอเล่นเกมเนี้ยไม่คิดอ่ะ <laughs> มันเล่นเกมนี้มันไม่คิดมันได้เหรอทุกคนโอ้โห ทุกคนอาจจะเล่นอยู่บ้านนะก็กดชิวๆได้ใช่ไหมล่ะอืมก็กดมันก็กดไปด้วยคิดไปด้วยเฮ้ยมันเหลือกี่แต้มวะมันตีไปกี่แต้มวะมันมันต้องเก็บเท่าไหร่วะคำนวณได้แต่ของพี่เนี่ยมันคำนวณอะไรไม่ได้เลยครับผม มันไปต่อไม่ได้ไง บับเรียบร้อยเพราะปากมันต้องพูดปากต้องพูดสื่อสารให้ทุกคนฟังและยังต้องคิดใช้สมองคิดตามว่า เอ ไอ มันจะตบเท่าไหร่ และตอนนี้มันตบศูนย์เขาให้เลยจ้า เพื่ออะไรวะทำเพื่ออะไรวะตบศูนย์เนี่ย เออ มันมีสี่แต่มันตบศูนย์เนี่ยมันทำเพื่ออะไรวะ เอ ไอ ตัวถามจริงๆอะจากใจอะ มันเหลือห้าตัวปะมี่ใจเย็นมันเหลือตั้งห้าตัวมันไม่ได้เหลือนิดเดียวมันเหลือห้าตัวเนี่ยพี่ต้องเอาไก่โต้งขึ้นไปตบ มันเหลือเท่าไหร่วะพี่ต้องสลับไก่โต้งขึ้นไปตบอืมเดี๋ยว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  ให้โอ้โหแล้วดูดิมันอยากมากันหนึ่งชาร์จหนึ่งเฮ้ย <laughs> สเต็ปใหม่อีกแล้วกันหนึ่งชาร์จหนึ่งก็มาแล้วตบด้วยฮะโอ้โหเรียบร้อยโอเคนั้นไก่โต้งลงสนามมามาแล้วครับผมไก่โต้งโอเค เนี่ยทุกคนพี่ต้องมาเล่นสเต็ปนี้แล้วนะแล้วเมื่อกี้แปลกมากแปลกแปลกมากที่ เอ ไอ มันตบหมดครับผม มันโอ้โห คือเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะทำอะไรอ่ะมันอยากจะตบหมดเห็นไหมมันก็ตบมันอยากจะตบเหลือแค่หนึ่งมีสี่แต้มมีห้าแต้มตบแค่หนึ่งเนี่ยหรือมันจะไม่ตบเลยแบบเนี้ยมันก็ทำครับผม ซึ่งพี่บอกเลยว่าเฮ้ย เอ ไอ ตอนนี้มันฉลาดขึ้นแปลกๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะอัปเดตหรือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแพ็คนี้ นี่ถ้าตูต้องมาเล่นเหนื่อยขนาดนี้แล้วไม่ได้ regen สองไม่เล่นดีกว่าโอ้โห เห็นไหมทุกคนอันนี้ก็ step ใหม่เว้ยมันตบหมดแต้มโอ้โหปกติ เอ ไอ มันตบหมดแต้มที่ไหนถูกปะมันไม่ตบหมดครับผมไป นอนบับเรียบร้อยหรือมันเบื่อขี้หน้าพี่ละ <laughs> มันเบื่อขี้หน้าพี่แบบประมาณนะเฮ้ยตบตบไปเถอะให้มันรีบไปไปเลยไอ้ Plammy naja เนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเพื่อนอย่าทำอย่างนั้น อืมมันห้าวหาญทำไมไม่ตบหืมหืมเหลือสามเท่ากันแล้วนี่เหลือสามเท่ากันแล้วนี่บับเรียบร้อยเป็นไงไก่กินงูทุกคนเคยเห็นเปล่าไก่กินงูเว้ย <laughs> เหลือสามเท่ากันแล้วตูห้าวแล้วมาดิตูพูดได้เสมอแล้วตูก็ยอมโดนตบโอเคเรียบร้อยทำดีแล้วไก่โต้ลูกพ่อและหมาผมไฮยาโนดอนมาแล้ว ไฮยาโนดอนบอกไม่ขนามือเลยก็แค่เต่าไป นอนบับปับปับปับเรียบร้อยกัดกระดองแตกหมดอะบอกแค่นี้แหละมาและตัวสุดท้ายดีไรออนดีไลออนมีสี่จะตบสี่เลยหรือเปล่าและจังหวะนี้มีสี่ตบศูนย์ครับผมงั้นก็ไฮยาโนดอนกัดหน้าไปเลยไป นอนฟึบ เอาแล้วเอาแล้วแง่มแง่ม แง่มเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมว้าวสวยงามครับผม มันสมควรไหมเนี่ย มันสมควรที่ตูจะต้องเล่นขนาดนี้เลยไหมเนี่ยมันมันมันจำเป็นไหมถาม <laughs> ถามคนดูมันจำเป็นไหม มา ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับผมทุกคนไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ก็ถามว่าสมควรตีไหมถ้าสำหรับพี่นะเหนื่อยเหนื่อยแล้วพี่เสียเงินเขียวไปด้วยนะวันเนี้ยเห็นไหมพี่ต้องเสียเงินเขียวรีตัวซึ่งมันไม่สมควรเลยเว้ยได้ regen ตัวเดียวไอ้ regen ไอ้ไอ้หมาแอนริวตัวเนี้ยพี่ไปตีตามแพ็คทั่วไปก็ได้แล้วครับผมคือมันไม่ต้องมาแบบสาม วี เอส เก้านั่งคิดจนปวดหัวแบบเนี้ยคืออันนี้พี่ตีให้ดูเฉยๆเพื่อเป็นแนวทางว่าเฮ้ยดูคลิปพี่จบสมควรจะกดเข้าไปหาพวกมันไหมฮะ <laughs> ใช่ไหมอันนี้เป็นแนวทางให้ดูเฉยๆครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมเดี๋ยวพี่จะไปทยอยตอบคอมเมนต์แล้วกันนะขออภัยที่ตอบช้านะผมคือนอนน้อยมากทุกวันนี้เอาจริงๆนะก็โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม